เบาๆหน่อย หนวกหู กระทู้เด็ดสยองขวัญ เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นในคืนคืนหนึ่ง วันนั้นเพื่อนสนิทของผมชวนผมไปดื่ม ซึ่งมันอาสามารับผมถึงบ้าน สบายขนาดนี้ผมจะไม่ไปได้ไงล่ะครับ มารับกันถึงที่ ผมตอบตกลงไปกับมันในทันที มันขับรถยนต์มารับผมถึงบ้าน ขาไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนไปถึงร้าน เรานั่งดื่มนั่งกินกันจนเกือบเที่ยงคืน เห็นว่าเป็นเวลาเหมาะสมที่จะกลับบ้านกันแล้ว เพื่อนของผมก็ขับรถพาผมกลับบ้านอีกเช่นเคย ทางกลับบ้านของผม ซึ่งจริงๆ ทั้งขาไปและขากลับจะต้องผ่านสุสานคนจีน ซึ่งสุสานจีนจะอยู่สองฝากฝั่งของถนน กว้างและยาวเกือบ1 กิโลเมตร ซึ่งผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เพราะบ้านหลังนี้ผมอยู่มาตั้งแต่เกิด ไปไหนก็ต้องผ่านเส้นทางนี้ ไปโรงเรียนกลับมาจากร้านเกม ยังไงก็ต้องผ่าน ซึ่งผมค่อนข้างจะชินมากแล้ว แต่ในวันนั้นตอนที่เราสองคนกำลังขับรถผ่านสุสานจีน แต่สายตาของผมก็เหลือบไปเห็นใครบางคนอยู่ปลายยอดต้นไม้ ซึ่งระยะห่างค่อนข้างจะไกล ผมก็คิดไปตาฝาดอย่างแน่นอน รวมกับที่เมาเมาอยู่ด้วยเนี่ย น่าจะตาฝาดแหละ ยิ่งขับรถเข้าไปใกล้ เงานั้นยิ่งเห็นชัดมากขึ้น ความกลัวก็มีอยู่ในใจ แต่ก็ข่มใจไว้ เพราะว่าเราเมาอยู่ ทันทีที่ขับเข้าไปใกล้ ผมเห็นเป็นหญิงแก่ผมขาวคนหนึ่ง ใส่ชุดขาว ใส่กางเกงทรงกระบอก ลักษณะคล้ายคุณย่าแก่ๆ ในหนังในละครที่เราเคยเห็น ผมแปลกใจเป็นอย่างมาก ภาพที่เห็นเป็นคุณย่าแก่ๆ นั่งอยู่บนยอดต้นไม้ แกว่งขาไป แกว่งขามา จ้องหน้ามาที่ผม ทันทีที่รถขับเลยต้นไม้ไป ผมได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง เหมือนมันดังอยู่ในสมองของผม กูรู้นะ ว่ามึงเห็นกู ผมก็ตกใจอย่างสุดขีด แต่ก็ยังคิดว่าเมา เราเมา ผีมันมีจริงซะที่ไหนล่ะ ผมจึงถามเพื่อน เฮ้ย มีอะไรแปลกๆ เกิดขึ้นหรือเปล่าวะ เพื่อนก็ส่ายหน้า มึงไหวปะเนี่ย มึงอย่ามาอ้วกในรถกูนะเว้ย ผมก็ส่ายหน้า เปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก กูแค่ถามนะ ทันทีที่ขับรถถึงบ้าน ผมก็รีบเข้าบ้านรีบอาบน้ำนอนในทันที คืนนั้นไม่มีอะไรผิดปกติ จนหลายวันต่อมา เมื่อไรก็ตามที่พ่อแม่ของผมไม่อยู่บ้าน เมื่อผมอยู่บ้านเพียงคนเดียว ผมมักจะได้ยินเสียงใครบางคนเดินอยู่บนชั้นสองของบ้านเสียงทำของตกบ้างแหละเสียงเดินบ้างล่ะแต่ที่ได้ยินบ่อยที่สุดตอนกลางคืนผมมักจะได้ยินเสียงคนแก่หัวเราะเสียงดังอยู่ในลำคอ ตอนนั้นก็ปลอบใจตัวเองว่าหูแว่วหูฝาดไปนั่นแหละ แต่ใจส่วนหนึ่งก็คิดอยู่แล้วว่าไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอน ยิ่งบ้านเดียวมีกำแพงล้อมรอบแบบบ้านผมเป็นไปไม่ได้เลยว่าเสียงของบ้านอื่นจะลอยเข้ามาบ้านผมได้ทุกวี่ทุกวันขนาดนี้และเป็นเฉพาะวันที่ผมอยู่บ้านเพียงคนเดียวด้วย จนมีอยู่วันหนึ่งวันนี้เกิดเรื่องสยองน่ากลัวมากๆพ่อกับแม่ออกไปเที่ยวห้างผมนั่งเล่นเกมอยู่คนเดียวในบ้านผมมองนาฬิกาตอนนั้นทุ่มกว่าๆผมก็นั่งเล่นเกมไป สักพักผมเริ่มได้ยินเสียงใครบางคนเดินอยู่บนบ้าน เริ่มมีเสียงของตกมีเสียงคล้ายคนค้นของ ตอนนั้นผมคิดว่าเป็นโจร ผมจึงรีบวิ่งขึ้นชั้นสองเพื่อไปสำรวจความเรียบร้อยในบ้าน ปรากฏว่าทางบ้านเรียบร้อยดีไม่มีของหายไม่มีรอยงัดแงะ ผมก็คิดในใจ ผมรู้แล้วแหละว่าเหตุการณ์นี้ไม่ปกติ แต่ด้วยความรำคาญของผมผมจึงพูดไปว่าเฮ้ยเงียบๆหน่อยดิวะกูเล่นเกมอยู่ แล้วผมก็เดินหัวเสียลงมาชั้นหนึ่งเปิดเสียงเกมดังลั่นไปทั่วบ้าน ไม่เกิน5 นาทีหลังจากที่ผมด่าไป มีเสียงหนึ่งตะโกนลงมาจากชั้นสอง มึงสิเบาๆหน่อยหนวกหู ลักษณะเสียงเป็นเสียงแก่ๆของผู้หญิง ผมตกใจมากผมไม่รอช้าผมรีบวิ่งออกจากห้องเลย ผมยืนรอพ่อแม่อยู่นอกบ้านจนพ่อแม่กลับมาถึงก็สอบถามเรื่องราวต่างๆว่าทำไมผมถึงมายืนอยู่ตรงนี้ผมก็เล่าทุกอย่างให้ท่านฟัง คืนนั้นพวกเราย้ายที่นอนกันไปนอนที่บ้านของตา รุ่งเช้าพ่อกับแม่นิมนต์พระมาทำบุญบ้านมาช่วยส่งวิญญาณที่อยู่ในบ้านให้ไปสู่สุคติหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นอีกเลย